สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู กบผัดกะเพรา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่คือวัตถุดิบในการทำกบผัดกะเพรา วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ใบกะเพรา กระชายซอย พริกไทยอ่อน พริกกระเทียมสับ ใบมะกรูด ผงปรุงรส น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย เนื้อกบ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ นำกระทะตั้งเตา ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็เปิดเตานะครับ แล้วก็ทำการวนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำพริกและกระเทียมสับนะครับ ใส่ลงไปผัดให้เหลืองหอม ทำการผัดกระเทียมและพริกให้เหลืองหอมก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกบนะครับ ที่เราสับไว้ใส่ลงไปผัดต่อนำกบนะครับที่เราสับเป็นชิ้นไว้นะครับ ใส่ลงไปแล้วทำการผัดรวน ให้เนื้อกบเราสุกนะครับ ใครจะทำเป็นกบสับละเอียดก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็ผัดรวนไปให้เนื้อกบเราสุกนะครับเมื่อเนื้อกบเราเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่กระชายซอยนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดรวนไปเรื่อยๆนะครับ ให้กระชายเราสุกนะครับ ก็จะเพิ่มความหอมให้กับผัดนะครับ ก็จะกลบกลิ่นคาวของกบได้ด้วยนะครับ กระชาย เมื่อเรารวนมาได้สักพักแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสนะครับ ใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ใส่ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ผัด คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ การผัดรวนไปเรื่อยๆ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากัน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ เมนูนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับสำหรับ กบผัดกะเพรานะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่พริกไทยอ่อนกับใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเช่นเดิมนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำใบกะเพรานะครับ มาใส่ลงไป แล้วก็ผัดคลุกเคล้า ให้ใบกะเพราเรา แค่พอสลดพอนะครับ เราไม่ต้องผัดนานนะครับ เพราะผัดนานไป จะทำให้สีของใบกะเพราไม่น่าทานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลย เมนู กบผัดกะเพราของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ นี่เราก็ตักเสิร์ฟใส่จานเลยนะครับ กับเมนู ผัดกบ ใบกะเพรา สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากครับ ก็เดี๋ยวเตรียมเสิร์ฟกันได้เลยนะครับ เมนู กบ ผัด กะเพรา สำหรับเมนูนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ